เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกล้องติดรถยนต์ของผมกันนะครับ กล้องตัวใหม่นะครับ เจ้า เจ็ดสิบ ไมล์ Dashcam A สี่ร้อย ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับผมอาจารย์โตสโตโยต้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับได้มีโอกาสไปเจอกล้องบันทึกนะครับที่ติดตั้งในรถยนต์นะครับ ซึ่งสมัยใหม่เนี่ยรถทุกคันเนี่ยแทบจะต้องมีเลยนะครับ เป็นเหมือนอุปกรณ์ประจำรถเลย ไม่ว่าจะเป็นกล้องบันทึกด้านหน้ากล้องบันทึกด้านหลังนะครับ เพื่อป้องกันเหตุการณ์ต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ยังเป็นหลักฐานอย่างดีนะครับ เวลาที่เราเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับ หรือมีเหตุการณ์อะไรก็ตาม ซึ่งกล้องที่ผมไปเจอมาเนี่ยนะครับ จะเป็นกล้อง เจ็ดสิบ ไมล์ dashcam A สี่ร้อย นะครับ ซึ่งผมไปเจอมาใน Shopee นะครับ ใน Shopee เนี่ยราคาตั้งเนี่ยตอนแรกเขาตั้งอยู่ สองพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับ แต่ผมซื้อมาในราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เป็นร้าน Official Store เลยนะครับ สินค้ามีรับประกันให้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ
ผมก็เลยเห็นว่าจะลองซื้อมาใช้ดู กล้องเนี่ยมันจะมีทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องบันทึกด้านหน้าด้านหลังนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยลองซื้อกล้องด้านหน้ามาลองใช้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองมา unbox กันดูนะครับว่ากล้องเนี่ยมันเป็นยังไงมีคุณสมบัติอะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของกล้องเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น เจ็ดสิบ ไมล์นะครับ ตัวกล้องเนี่ยผมเลือกเป็นสีแดงนะครับ ผมเลือกเป็นสีแดงมาเพราะดูแล้วมันสวยดีนะครับ ดูแล้วมันทันสมัยดีนะครับ จากปกติกล้องเนี่ยเราเคยเจอมาก็จะมีแต่สีดำนะครับ มันจะดู plain ๆพื้นๆไปหน่อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวคุณสมบัติของกล้องเนี่ยก็จะให้ คุณภาพของภาพเนี่ยขนาด คิว เอช ดี นะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะเหมือนเทียบเท่า สอง เค นะครับ แล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ พิกเซลของกล้องเนี่ย สามจุดหก ล้านนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนเกี่ยวกับมุมมองของตัวกล้องเนี่ยเลนส์เนี่ยมันจะกว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศานะครับ ก็คือสามารถเห็นสภาพการจราจรได้แทบทั้งกว้างกว่าเดิมเลยเห็นได้ทั้งถนนเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวแอปพลิเคชันที่เราสามารถเชื่อมต่อดูโทรศัพท์มือถือได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือดูจากกล่องเนี่ยรู้เลยว่าดู packaging มาเนี่ยค่อนข้างหรูหรานะครับในนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวคู่มือนะครับ คู่มือของกล้องนะครับ การใช้งาน อ่าแล้วก็มีแผ่นไฟฟ้าสถิตนะครับสำหรับเอาไว้แปะ แล้วก็ในส่วนของคู่มือครับเราก็จะมีภาษาไทยอยู่ด้านท้ายนะครับ มีภาษาไทยด้านท้าย ในส่วนของตัวกล้องนี่แอนแอนแอน เท่มากเลยเห็นไหมสีแดงสวยงามเหมาะสำหรับสาวๆนะ แล้วก็คนที่ใช้รถสีแดงนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะ เพื่อป้องกันแสงเวลาที่มากระทบจะได้ไม่เข้าตานะครับของคนขับแล้วก็คนที่นั่งโดยสารนะครับ แล้วก็ในลักษณะของ body เนี่ยสีจะเป็นโทนสีด้านนะครับ เป็นสีแดงด้านนะครับ ซึ่งอันนี้รู้เลยว่ามันไม่สะท้อนเข้าตาคนขับแน่นอน ไฮไลท์อยู่ที่ตรงนี้ครับ ในส่วนของตัวกล้องเนี่ยมันสามารถที่จะปรับ เลนส์หมุนได้นะครับ ปรับได้แบบนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราติดที่กระจกบังลมหน้านะครับ เราสามารถที่จะปรับมุมได้นะครับ ตามตำแหน่งที่เราต้องการเลยนะครับ ทางด้านหน้านี่ก็จะเป็นช่องของตัวลำโพงนะครับ ตัวลำโพงนะครับ แล้วก็ตัวด้านข้างนี่จะเป็นช่องต่อเอาไฟมาเลี้ยงกล้องนะครับ ตัวที่สองจะเป็นตัวอะแดปเตอร์สำหรับ เสียบปลั๊ก กล้องมองหลังนะครับ ก็บันทึกด้านหลังนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวช่องที่ใส่ ในนี้ จะเป็นในส่วนของตัวได้เป็น mini เอส ดี card นะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิดด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนปุ่มฟังก์ชันต่างๆจะอยู่เรียง สี่ ปุ่มทางด้านล่าง เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถกด กดจากด้านล่างได้ง่ายนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นจอแสดงผลขนาด สอง นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอย่างอื่นมีอะไรบ้างเนาะในกล่องนะครับ ในส่วนอื่นๆก็จะมีในส่วนของตัวแผ่นกาวที่ไว้ปิดนะครับ แล้วก็อ่ะตัวนี้จะเป็นตัวยัดสายไฟ เข้าตามขอบ ซึ่งเราถ้าเกิดเราเป็นผู้หญิงเราก็สามารถติดตั้งเองได้นะครับ กล้องพวกนี้มันติดตั้งง่ายๆนะครับ แล้วก็มีในส่วนของสายไฟมาให้นะครับ สายไฟพวกนี้ก็จะเป็นสายไฟสำเร็จรูปอยู่แล้วนะครับ ด้านหนึ่งก็เอาไว้เสียบ สำหรับตัวอะแดปเตอร์ มันจะต้องมีอะแดปเตอร์อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ด้านนี้เอาไว้เสียบกับตัวกล้อง แบบนี้ นะครับ แล้วก็ยึดติดเข้าไปนะครับ แล้วก็นี่ครับตัวอะแดปเตอร์สำหรับเสียบช่อง power outlet นะครับ หรือท่านใดที่รถมีช่อง ยู เอส บี ก็สามารถเสียบ ยู เอส บี ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่า ในการในส่วนของการติดตั้งในส่วนของตัวรถเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ เราจะได้มาดูว่าติดตั้งแล้วทดลองขับแล้วภาพคมชัดไหม แล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้เราสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าตอนที่เราขับขี่นะครับรถคุณภาพภาพจะเป็นยังไง แล้วก็โหลดภาพมาใส่มือถือคุณภาพภาพจะเป็นไงนะครับ ไปตามไปดูกันเลยดีกว่า
ตึงได้ยินเสียงแล้วอันนั้นนั้นเราก็ remove ตัวสติกเกอร์นี้ออกเราก็กดใช้เมนูทางด้านล่างเลือกภาษาก่อน เลือกภาษาก่อน ดูซิมีภาษาไทยไหม มีครับผม เราก็กดโอเค ไฟแสดงสถานะกล้องถ้าเป็นสีเขียวคือกำลังบันทึกอยู่แต่ถ้าเกิดเป็นสีฟ้าไม่ได้อยู่ในโหมดการบันทึกแต่ถ้าเป็นสีแดงเกิดความขัดข้องนะครับอันนี้คือไฟตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องเซตค่าให้เรียบร้อยก่อนอ่ะต่อมาเราจะดูมาดูในคุณสมบัติของเลนส์ใช่ไหมครับ นี่ เลนส์เลนส์เราก็สามารถที่จะปรับได้ นะครับปรับได้แทนที่เราจะมาปรับที่ตัวตัวกล้องเหมือนสมัยก่อนนะเป็นเหมือนตัวจุ๊บมาเสียบอันนี้เป็นมันจะเป็นกล้องแบบ fix เลยตายตัวนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะปรับปรับมุมด้วยมือด้านนอกได้ นะครับ โอเค นี้เราปรับให้เห็นหน้ารถเต็มๆอ่ะตอนนี้ผมเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว วิธีการเชื่อมต่อเนี่ยเราก็จะต้องเปิด Wi-Fi ของเครื่องมือถือก่อนนะครับของของมือถือเราก่อนนะครับ แล้วก็เปิดบลูทูธด้วยนะครับ รวมไปถึงเราก็ต้องมาเปิดเมนู Hotspot ในนี้ แล้วก็เปิดการใช้ Wi-Fi ในกล้องนี้นะครับ เสร็จแล้วพอหลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปเสร็จแล้วเนี่ยแอปจะชื่อนี้ เจ็ดสิบ ไมล์นะครับ พอเรากดเลือกเข้าไปเนี่ยมันก็จะให้เราลงทะเบียนจับคู่ พอลงทะเบียนจับคู่อะไรต่างๆเนี่ยก็จะเห็นภาพของวิดีโอขึ้นมาละ อันนี้มันก็จะขึ้นเลยว่าเชื่อมต่อแอปกับโทรศัพท์มือถือ เพื่อบันทึกดำเนินการต่อไปได้ แล้วก็มาดูในอัลบั้ม มาดูในอัลบั้มก็จะเก็บไว้ในอัลบั้มแบบนี้ ซึ่งเรามาเรียกดูย้อนหลังได้จากมือถือ เราไม่จำเป็นที่จะต้อง remove card ออกมา เดี๋ยวเราไปลองขับกันครับว่าภาพคมชัดแค่ไหน ไปตามไปกันดีกว่า ในส่วนของกล้องนะครับ เจ็ดสิบ ไมล์ dashcam A400 เนี่ย เท่าที่ลองดูนะครับ เลนส์ของเขาเนี่ย มันจะเป็นเลนส์ wide นะครับ กว้างขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศา ตัว F เนี่ย ตรงรูรับแสงเนี่ย ให้มาถึง สองจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นในส่วนของตัวเวลาขับกลางคืนนะครับ หรือว่าขับโพเพลเนี่ย ผมมองว่ามันให้ประสิทธิภาพที่ค่อนข้างชัด ป้ายทะเบียนรถคันข้างหน้าเนี่ย เห็นชัดเจนมากๆเลยนะครับ รายละเอียดของรถคันหน้าเนี่ย หรือรายละเอียดเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ย มันจะบันทึกเอาไว้อย่างค่อนข้างครอบคลุม
และยังมีโหมดตรวจจับในที่จอดรถตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยครับ
ยิ่งโดยเฉพาะเวลาที่เราโหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็ดูเรียลไทม์ผ่านมือถือเนี่ย ภาพที่สะท้อนมาในมือถือเนี่ยค่อนข้างชัดเจน โอเคก็สำหรับการรีวิวกล้องเอ่อบันทึกหน้ารถนะครับสำหรับตัว เจ็ดสิบ ไมล์นะครับ dashcam A400 เนี่ยนะครับในวันนี้นะ ผมถือว่าภาพรวมเนี่ยผมชอบมากๆ พอใจมากๆนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของคุณภาพของภาพที่ออกมานะครับ ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับ รวมไปถึงการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันของเขา เจ็ดสิบ ไมล์นะครับ ซึ่งตรงนี้บอกเลยเลยว่าคุณภาพคับแก้วดีกว่านะครับ หลายๆตัวที่เคยใช้มานะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยจับต้องง่ายมาก เป็นเจ้าของได้ง่ายมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ Shopee ไว้ที่ด้านล่างนะครับ ว่าให้ซื้อที่ร้านร้านไหนนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะมารีวิวสินค้าประเภทใดกันต่อนะครับ ก็โปรดติดตามชมนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะครับ Enjoy การใช้รถนะครับ สวัสดีครับ